สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับ นี่ก็เป็นกระป๋องสีสเปรย์ที่ได้ใช้งานหมดแล้วนะครับพอดีที่เวิร์กช็อปที่ทำงานเนี่ยครับผมมีทิ้งอยู่เยอะเลยนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการใช้หมดแล้วก็นำไปทิ้งนะครับผมแต่ว่าคลิปนี้นะครับผมก็จะนำกระป๋องสีสเปรย์ที่หมดแล้วเนี่ยเอามาทำประโยชน์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันครับ เดี๋ยวผมก็จะมาขีดเส้นรอบวงที่กระป๋องสเปรย์ตรงนี้นะครับ เราจะ ใช้กี่กระป๋องเราก็ขีดเส้นนะครับโดยการใช้กระดาษเนี่ยนะครับมารัดนะครับ เพื่อให้มันได้ขอบที่เสมอกันนะครับ แล้วก็ เราก็ใช้ปากกาเคมีนะครับผมในการขีดเส้น ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็จะใช้กรรไกรนะครับที่ใช้ตัดสังกะสีใช้ตัดเหล็กนะครับผมนำมาตัดตามขอบเส้นที่เราได้ขีดไว้ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็จะใช้กระดาษทรายขัดเหล็กนะครับผมนำมาลูบคมของ ปากกระป๋องนะครับ เพื่อให้มันไม่มี เหลี่ยมในการที่จะบาดมือได้นะครับ เราก็ขัดไปทั้งนอกข้างในนะครับ เราก็ ไม่ให้มันมีคมแหลมนะครับผม ก็โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีคมรูปได้สบายๆ ต่อไปแล้วก็มาวัดระยะเจาะรูนะครับ เราวัดจากปากกระป๋องลงมานะครับ สี่เซนติเมตร แล้วก็วัดทุกกระป๋องนะครับ ที่เราต้องการจะนำมาทำงานนะครับ ต่อไปแล้วก็ใช้สว่านเจาะรูทั้งหมดนะครับ ทุกกระป๋องเพื่อจะใส่ลูกรีเวส ต่อไปเราต้องเตรียมกิ๊บรัดท่อขนาดหกหุนนะครับตามจำนวนของกระป๋องแล้วก็มีลูกรีเวสขนาดความยาวหนึ่งเซนติเมตรนะครับ จำนวนเท่ากันนะครับเพื่อจะมายิงยึดแล้วก็อย่าลืมนะครับต้องมีคีมที่ใช้ยิงลูกรีเวสด้วยนะครับนะเดี๋ยวเรามา ยิงใส่ติดกับกระป๋องกันเลยนะครับ นี่ครับยิงยึดเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มายิงยึดทุกกระป๋องนะครับที่เราต้องการจะนำมาใช้งาน ยิงยึดเสร็จเรียบร้อยนะครับครบทุกกระป๋องแล้วครับผมทำห้ากระป๋องนะครับเดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกัน ขั้นตอนนี้นะครับผมก็จะใช้กิ๊บรัดท่อขนาดหกขุนนะครับทำการยิงยึดนะครับเพื่อเป็นคานนะครับจำนวนสองตัวแล้วก็ เราก็จะใช้ ท่อ พี วี ซี ขนาดหกขุนนะครับในการมายึดกับกิ๊บรัดท่อนะครับความยาวก็ประมาณสิบสี่นิ้ว ต่อไปเราก็นำกระป๋องที่เราทำไว้เมื่อกี้นะครับนำมาใส่ติดกับท่อ พี วี ซี ก็ติดครบทุกตัวแล้วนะครับก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้ครับต่อไปเราก็จะเอาสิ่งของมาใส่นะครับจะเป็นพวกสิ่วพวกตะไบหรือว่าเป็นพวกไม้บรรทัด ปากกาดินสอหรือพวกเครื่องมือช่างต่างๆนะครับก็นำมาใส่นะครับ พวกไขควงอะไรเนี่ยได้หมดเลยนะครับก็เป็นที่เก็บสิ่งของนะครับสวยๆนะครับจากกระป๋องสีที่เรา เอ่อใช้หมดแล้วนะครับก็ยังนำมาทำประโยชน์ให้ได้คุ้มค่าอีกนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผมท่านใดมีเยอะแยะก็ลองนำมาทำ diy แบบนี้ดูนะครับผมก็ใช้งานได้หลากหลายเลยนะครับนี่ ก็เสร็จเรียบร้อย ทีนี้เลยนำมาแชร์ประโยชน์นะครับจากกระป๋องสีที่เราได้ใช้หมดแล้วนะครับเหลือใช้นะครับเรายังไม่ต้องนำไปทิ้งนะครับนำมาทำเป็นชิ้นงานที่เก็บของอย่างนี้นะครับก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆท่านใดที่มีความสนใจนะครับก็ลองทดลองทำใช้งานดูนะครับทำไม่ยากนะครับทำง่ายๆ นะครับก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอจบรายละเอียดเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ